เก้า เทคนิคลับครับที่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของท่านลดลงโดยไม่ต้องใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวครับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง เก้า เทคนิคลับครับที่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของท่านลดลงโดยไม่ต้องใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่สามนาทีสุดท้ายนะครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของเบาหวานเรื่องของน้ำตาลในเลือดนะครับผมบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยเป็นเบาหวานนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ล้านคนนะครับเยอะไหมครับเยอะมากๆเลยแล้วฮะและปัญหาที่น่ากลัวคือระดับน้ำตาลในเลือดมักจะคุมไม่ได้แม้จะใช้ยา ผมบอกงี้ฮะว่ายาที่เราทานเพื่อคุมระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อรักษาเบาหวานเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าตัวยาเนี่ยรักษาโรคเบาหวานไม่ได้นะแต่คุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทานยาเพื่อคุมระดับน้ำตาลไม่ใช่เพื่อรักษาโรคเบาหวานดังนั้นเราทานยาไปเรื่อยๆนะฮะก็มักจะต้องเพิ่มยาไปเรื่อยๆเพราะโรคเบาหวานมันไม่ได้หายไปไหนการจะรักษาเบาหวานได้ก็คือการปรับพฤติกรรมของเรานั่นเองครับมาดูกันครับว่าเก้าข้อที่จะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างครับข้อแรกครับดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอครับการดื่มน้ำเปล่านะครับอย่างน้อยวันละสองลิตรนะครับถ้าให้ดีก็คือ สองถึงสาม ลิตรนะครับ จะทำให้การคุมน้ำตาลของท่านง่ายขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าน้ำตาน้ำเปล่าเนี่ยจะไปจับกับน้ำตาลแล้วขับออกทางไตเหมือนตำรวจเลยฮะวิ่งไปจับน้ำตาลเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรา ดื่มน้ำเปล่าน้อยเป็นไงฮะเราก็จับน้ำตาลไม่ได้ น้ำตาลโดนขับออกได้น้อยก็ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงผิดปกตินั่นเองเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเปล่าวันละ สองถึงสาม ลิตรจะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของท่านคงที่ได้ดีขึ้นนั่นเองครับมีคำถามว่าน้ำอะไรดีผมบอกงี้เลยฮะน้ำเปล่าอะครับดีที่สุดไม่ต้องไปหาอะไรให้ยากให้วุ่นวาย basic นะครับ is the best นะครับ basic ดีที่สุดนั่นเองครับมาต่อกันที่อย่างที่สองครับ น้ำตาลไม่เกินหกช้อนชาต่อวันนะครับหกช้อนชาก็ช้อนเล็กๆนะครับไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลไม่เกินหกช้อนชาต่อวันสำคัญมากๆคืองี้ฮะมีคำถามบอกว่าให้ลดน้ำตาลให้ลดน้ำตาลเขาก็ถามว่าเราลดเท่าไหร่ก็นี่ไงน้อยกว่าหกช้อนชาต่อวัน ชานมไข่มุกแก้วหนึ่งอ่ะประมาณสิบห้าช้อนชาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านดื่มแค่ครึ่งแก้วนะวันนี้ก็ไม่ต้องทานอะไรแล้วนะครับที่เกี่ยวกับน้ำตาลเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะฮะเรื่องของน้ำหวานเรื่องของอะไรที่มันหวานมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องงดลดดื่มได้ไหมได้นานๆครั้งหรือว่าคำสองคำอึกสองอึกหนึ่งในสามของแก้วอย่างนี้พอไหวแต่ทุกมื้อทุกวันอย่างนี้ไม่ได้จริงๆครับโอเคครับมาต่อข้อที่สามครับอ่านฉลากอาหารทุกครั้งนะครับอ่านฉลากอาหารทุกครั้งถามว่าทำไมต้องอ่านเพราะงี้ฮะในปัจจุบันเนี่ยมีของที่ดูคล้ายๆสุขภาพดีเยอะแยะไปหมดเลยเช่นอะไรบ้างน้ำหวานศูนย์แคลอรี่ถามว่าดีไหมบอกก็ดีตรงศูนย์แคลอรี่แต่ ส่วนที่ผสมสารทดแทนน้ำตาลเนี่ยเขาก็ยังกระตุ้นอินซูลินในร่างกายได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโดนกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆร่างกายก็จะมีภาวะดื้ออินซูลินได้ง่ายนะครับดังนั้นแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้ดื่มนานๆครั้งโอเคแต่ดื่มบ่อยๆไม่ดีนะครับหรือว่าเป็นพวกกลุ่มของพวกอาหารที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เช่นโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเป็นต้นหรือนม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat อย่างเงี้ยแล้วลองไปดูครับบางทีเขาเพิ่มน้ำตาลเข้ามาเพื่อให้มันอร่อยมากขึ้นเพราะเขาดึง fat ออกไปไงดึงไขมันออกไปเพราะนั้นแล้วเนี่ยต้องระวังถ้าน้ำตาลสูงเราเลือกยี่ห้ออื่นดีกว่า fat ในนม fat ในโยเกิร์ตถือว่าเป็น fat ที่ใช้ได้นะฮะไม่ได้ซีเรียสมากเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วผมเนี่ยดื่มแบบธรรมดาเลยไม่ต้อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรทั้งนั้นอะ <laughs> ซึ่งมันก็โอเคนะมันก็โอเคนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับใช้สูตร สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ในจานข้าวจานข้าวแล้วขนาดประมาณเก้านิ้วนะฮะไม่ใช่จานเท่านี้นะฮะก็ สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง สองส่วนเป็นผักนะครับหนึ่งส่วนเป็นโปรตีนอีกหนึ่งส่วนเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบนี้ก็จะทำให้ท่านได้รับผักอย่างเพียงพอและถ้าให้ดีทานผักให้หมดก่อนครับจะดีมากๆเลยเพราะว่าพวกน้ำตาลจะโดนดูดซึมช้าให้เรียงลำดับนี้ฮะทานผักก่อนแล้วก็ทานโปรตีนแล้วก็ทานคาร์โบไฮเดรตแบบนี้คาร์โบไฮเดรตจะโดนดูดซึมน้อยที่สุดและน้ำตาลในเลือดของท่านจะไม่สวิงเลยแล้วก็ดีมากๆกับสุขภาพนั่นเองครับมาต่อที่ข้อที่ห้าครับเลือกทานแป้งที่ไม่ขัดสีครับถามว่ามันดียังไงแป้งที่ไม่ขัดสีคืออะไรครับแป้งที่ไม่ขัดสีก็คือพวกข้าวกล้องข้าว ไรซ์เบอร์รี่ขนมปังโฮลวีตขนมปัง whole grain ธัญพืชต่างๆอย่างนี้โอเคดีมากๆหรือเส้นพาสต้าหรือว่า พวกครัวซองที่ทำจากพวก แป้งที่ไม่ขัดสีแบบนี้จะทำให้ร่างกายเนี่ย ได้รับสารอาหารที่เหมาะสมนะครับและน้ำตาลเนี่ยไม่พุ่งสูงเร็วจนเกินไปการที่น้ำตาลพุ่งสูงเร็วจนเกินไปอินซูลินพุ่งตามแบบนี้ไม่ดีต่อร่างกายครับภาวะเบาหวานคุมได้ยากมากเพราะฉะนั้นแนะนำกลุ่มพวกข้าวไม่ขัดสีหรือแป้งไม่ขัดสีมากๆสำหรับผู้ป่วยที่จะเป็น โรคเบาหวานหรืออยากจะคุมน้ำตาลนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่หกครับผลไม้นะครับมื้อละหนึ่งกำปั้นเล็ก คือต้องแนะนำอย่างนี้เลยฮะเรื่องของผลไม้เนี่ยบางทีเป็นเบาหวานแล้วไม่กล้าทานกลัวน้ำตาลสูงบอกไม่ทานมันก็ไม่ได้วิตามินนะมันก็ไม่ดีต่อร่างกายนะเกลือแร่วิตามินอยู่ในผลไม้เยอะนะครับสารต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยอยู่ในผลไม้เยอะเพราะนั้นแนะนำให้ทานแต่เลือกทานให้ดีมื้อละหนึ่งกำปั้นเล็กมื้อละหนึ่งกำปั้นเล็กนะครับและไม่รวมกันนะคือไม่ควรจะทานมื้อเดียวสามกำปั้นเล็กควรจะแยกเป็นสามมื้อเพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเวลากินมื้อหนึ่งสามกำปั้นเนี่ยโอ้โหน้ำตาลพุ่งถึงท้องฟ้าเลยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะแยกกันสามมื้อนะฮะและผลไม้ที่แนะนำก็เป็นน้ำตาลต่ำๆหน่อยแล้วก็มีวิตามินสูงเช่นฝรั่งเป็นต้นชมพู่ได้นะครับหรือว่าแอปเปิลก็โอเคนะครับกินสลับสลับกันไปหลายๆอย่างทุเรียนนี่คำสองคำก็พอนะนานๆทีนะฮะอย่าบ่อยอย่าบ่อยนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่เจ็ดครับนั่นก็คือเดินวันละ แปดพันเก้าร้อย ครับถามว่าทำไมถึงแนะนำให้เดินวันละ แปดพันเก้าร้อย คือตัวเลขนี้นะฮะมีการวิจัยว่าเมื่อท่านเดิน แปดพันเก้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยร่างกายของท่านเนี่ยจะแข็งแรงแล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากเกินไปทำได้ใน คนที่อายุไม่มากอายุมากก็ยังพอทำได้อะวันละ แปดพันเก้าร้อย นะฮะมันไม่ได้เยอะเกินไปอย่างผมเนี่ยวันละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้า นับทุกวันนะครับก็ซื้อนาฬิกามาใส่ฮะเดี๋ยวนี้เรือนหลักร้อยบาทเนี่ยก็ซื้อได้แล้วมันคุ้มค่ากับชีวิตของท่านแน่นอนหลักร้อยบาทเนี่ยนะครับก็นับก้าวดูวันละ แปดพันเก้าร้อย นะฮะจะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนไปจริงๆและการคุมระดับน้ำตาลในเลือดจะง่ายอย่างคาดไม่ถึงครับมาต่อกันที่ข้อที่แปดครับออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สามถึงห้า วันครับจะเป็น cardio จะเป็นยืดเหยียดจะเป็น weight training จะเป็นอะไรก็ได้ผสมผสานกันไปครับและอย่างน้อยครั้งละ สามสิบถึงห้าสิบ นาทีคือถ้าน้อยกว่า สามสิบ นาทีมันไม่ค่อยได้ประโยชน์ครับให้เกิน สามสิบ นาทีไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะทำให้ร่างกายของท่านแข็งแรงมากขึ้นคุมระดับน้ำตาลได้ดีมากขึ้นแล้วก็มีไขมันในร่างกายน้อยลงนะครับความดันก็ลดลงโรคหัวใจก็เสี่ยงน้อยลงดีสุดๆครับสำหรับเรื่องของการออกกำลังกายไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วอ่ะ <laughs> โอเคครับมาต่อกันข้อสุดท้ายครับข้อที่เก้าครับนั่นก็คือเล่น weight training บ้างนะครับคืออย่างนี้ฮะการออกกำลังกายมีหลากหลายการออกกำลังกาย cardio ทำให้หัวใจแข็งแรง นะครับทำให้น้ำหนักลดลงได้แต่ว่ากล้ามเนื้อมักจะสลายไปนะฮะการเล่น weight training จะคงคงกล้ามเนื้อของเราไว้ไม่ต้องไปเล่นแบบโอ้โหห้าสิบกิโลร้อยกิโลหรอกเล่นเล่นห้าโลสิบโลนี่แหละนะครับคงกล้ามเนื้อไว้ก็พอสำหรับคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้เล่นกล้ามนะครับอันนี้ดีมากๆครับพอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาจะสามารถเผาผลาญ น้ำตาลเผาผลาญไขมันนะทำให้เราควบคุมระดับน้ำตาลควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นยังไม่พอครับ ตัวกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นก็จะมีความสามารถในการกักเก็บน้ำตาลส่วนเกินในร่างกายมาเก็บเป็นพลังงานสำรองอยู่ในกล้ามเนื้อก็เป็นไกลโคเจนในกล้ามเนื้อพอร่างกายอยากใช้เขาก็สลายออกไปให้อย่างนี้คือเขาเรียกว่าเหมือนมีเตาเก็บพลังงานทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงมากเพราะฉะนั้นการเล่น weight training สำคัญมากๆนะครับอย่างน้อยผมอยากให้สัปดาห์ละหนึ่งวันนะถ้าเป็นไปได้สองวันก็จะดีมากๆนั่นเองครับและนี่ก็คือเก้าเทคนิคลับนะครับที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดของท่านโดยไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับเก้าเทคนิคลับนะครับที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของท่านโดยไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวครับ ข้อแรกครับดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอครับแค่ไหนเพียงพอครับอย่างน้อยวันละสองลิตรนั่นเองนะครับการดื่มน้ำเปล่าเข้าไปจะทำหน้าที่เหมือนตำรวจไปจับน้ำตาลแล้วขับออกทางปัสสาวะถ้าท่านดื่มน้ำน้อยน้ำตาลมันก็ล่องลอยอยู่ในเส้นเลือดของท่านทำให้ระดับน้ำตาลค่อนข้างสูงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแนะนำดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ลิตรนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่สองครับน้ำตาลไม่เกินวันละหกช้อนชาครับก็คือแบ่งกันมื้อละสองช้อนชานั่นเองและถ้าวันไหนท่านดื่มชานมไข่มุกไปครึ่งแก้วก็จบแล้วครับเพราะว่าชานมไข่มุก แก้วหนึ่งมีประมาณสักสิบห้าช้อนชาครับครึ่งแก้วก็ เจ็ดจุดห้า ช้อนชาครับเลยโควต้าครับเพราะนั้นแล้วพวกน้ำหวานพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังจริงๆนะฮะสำหรับผู้ป่วยที่ คุมระดับน้ำตาลอยู่นะครับมาต่อกันที่ข้อที่สามครับอ่านฉลากทุกครั้งครับจำเป็นมากๆเพราะงี้ฮะหนึ่งก็คือปัจจุบันเนี่ยมีอาหารสุขภาพเยอะเช่นศูนย์กิโลแคลอรี่หรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat โดยเฉพาะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยก็จะมีพวกโยเกิร์ตพวกนมอะไรอย่างงี้เนาะพวกนี้เนี่ยเวลาเขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat เดี๋ยวบางทีความอร่อยมันลดลงก็จะเติมน้ำตาลไปมากหน่อยนะครับเวลาเราเติมน้ำตาลไปมากหน่อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำตาลมันสูงไงไขมันลดกลายเป็นได้น้ำตาลขึ้นมาแต่ไขมันลดลงแบบนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะครับก็ลองดูนะฮะว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องเป็น fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่า fat มันไม่ได้เลวร้ายครับผมบอกงี้เลยฮะ fat ไม่ได้เลวร้ายน้ำตาลเลวร้ายกว่า fat หรือน้ำตาลนั้นเลวร้ายกว่าไขมันนั่นเองครับแล้วก็เรื่องของ พวก น้ำหวานศูนย์แคลอรี่ทั้งหลายเนี่ยนะครับคือพวกนี้ฮะศูนย์แคลอรี่ก็จริงไม่มีน้ำตาลก็จริงแต่ว่าสารทดแทนความหวานที่เขาใส่นะฮะมีหลายๆตัวเลยที่กระตุ้นอินซูลินของท่านซึ่งมันจะทำให้ร่างกายเราควบคุมภาวะของน้ำตาลในเลือดสูงได้ลำบากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าทานอย่างอื่นทานน้ำเปล่าดีที่สุดนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับนั่นก็คือใช้สูตรสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งครับผักสองส่วนนะครับข้าวหนึ่งส่วนก็คือคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วนและโปรตีนหนึ่งส่วนแบบนี้ท่านจะได้นะครับวิตามินเพียงพอสารอาหารเพียงพอในจานขนาดเก้านิ้วนั่นเองนะครับก็ไม่ใช่จานใหญ่อย่างนี้นะ <laughs> โอเคครับแล้วก็หลักการก็คือว่าให้ทานผักก่อนตามด้วยโปรตีนแล้วตามด้วยข้าวแบบนี้ก็จะทำให้การดูดซึมข้าวอันสุดท้ายเนี่ยน้อยลงและการดูดซึมน้ำตาลน้อยลงนั่นเองนะครับก็จะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นมาต่อกันที่ข้อที่หกครับ ผลไม้นะครับมื้อละหนึ่งกำปั้นเล็กบางทีผู้ป่วยเบาหวานไม่กล้าทานผลไม้กลัวน้ำตาลสูงผมบอกเลยว่าผลไม้จำเป็นและสำคัญมากๆเพราะมันมีทั้งวิตามินและเกลือแร่ทานได้ครับผลไม้แต่น้ำผลไม้ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าน้ำผลไม้น้ำตาลสูงจริงๆสมมุติส้มนะครับน้ำส้มแก้วหนึ่งน้ำก็ใช้ส้มประมาณสักสิบกว่าลูกสิบห้าลูกแต่ถ้าเรากินส้มแค่สองผลเนี่ยมันก็อิ่มแล้วนะครับผลไม้เนี่ยแนะนำมื้อละหนึ่งกำปั้นเล็กแล้วไม่ควรรวมกันสามมื้อกินมื้อเดียวอย่างนี้ไม่เอานะครับผู้ป่วยเบาหวานน้ำตาลคุมยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแบ่งเป็นสามมื้อเท่าๆกันผลไม้ที่แนะนำแอปเปิลนะครับฝรั่งนะครับชมพู่นะครับอย่างอื่นก็เลือกเอาแล้วก็เลือกหวานน้อยๆแล้วกันนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่เจ็ดครับเดินอย่างน้อยวันละ แปดพันเก้าร้อย ครับมีการวิจัยครับว่าเดินวันละ แปดพันเก้าร้อย ทำให้สุขภาพท่านดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงความดันลดลงโรคหัวใจลดลงเบาหวานลดลงดีไปหมดอะนะฮะก็เดินวันละ แปดพันเก้าร้อย ซื้อนาฬิกามาใส่ครับเดี๋ยวนี้เรือนนึงเนี่ยหลักร้อยบาทผมว่าถ้าเทียบกับชีวิตของท่านมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่แปดครับนั่นก็คือออกกำลังกายอย่างน้อยสามวันต่อสัปดาห์นะครับก็คือแนะนำประมาณ สามถึงห้า วันนะครับเจ็ดวันไม่แนะนำนะฮะมันเยอะไป สามถึงห้า วันพอนะครับต้องมีวันพักบ้าง จะออกอะไรก็ได้ปนๆกันไปอย่าออกอย่างเดียวออก cardio บ้างโยคะบ้าง weight training บ้างยืดเหยียดบ้างปนๆกันไปนะครับครั้งหนึ่งอย่างน้อยให้ได้สามสิบนาทีน้อยกว่าสามสิบนาทีไม่ค่อยมีผล สามสิบถึงห้าสิบ นาทีกำลังสวยนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายข้อที่เก้าครับเล่น weight training บ้างนะครับอันนี้จำเป็นจริงๆฮะ weight training ที่ผมพูดถึงเนี่ยอย่าไปคิดถึงภาพในการยก weight แบบห้าสิบกิโลร้อยกิโล ยกแบบสามโลห้าโลอะครับประมาณนั้นแหละซื้อ weight มานะครับแล้วก็ยกไปยกมาอย่างเงี้ยฮะคือเราไม่ได้เล่นแบบเป็นนักกล้ามเราเล่นเพื่อให้กล้ามเนื้อเราไม่สลายการที่กล้ามเนื้อเราสลายเนี่ยมีข้อเสียครับคือมันไม่สามารถที่จะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีได้การควบคุมน้ำตาลยากขึ้นเพราะนั้นการเล่น weight training จะทำให้ท่านควบคุมน้ำตาลได้ง่ายกว่าที่คิดนั่นเองครับและนี่คือเก้าเทคนิคลับนะครับที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของท่านโดยไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ